สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาเปิดถังนะครับ เผาถ่านของเฮานะครับ ถังนี้นะครับใช้เวลาในการเผานะครับ16 ชั่วโมงนะครับ เป็นไม้ขนาด ใหญ่กว่ารอบที่ผ่านมาทุกรอบเลยครับ นี่นะครับสิใหญ่กว่าทุกรอบที่เผานะครับ ใช้เวลาในการเผานะครับ16 ชั่วโมงนะครับ เป็นถ่านดีครับนะ เป็นถ่านดีขนาดเลยครับ นะครับ บ่ครับเป็นถ่านดีขนาดเลย เป็นไม้ยูคาที่เขาตัดแล้วก็ ปล่อยไว้ให้มันหมาดๆนะครับ เกือบแห้งนะครับ ต้องให้มันเกือบแห้งถ้ามัน เปียกคักความชื้นหลายนี่การเผาในถังแบบนี้มันสิมักมีปัญหานะครับมันสิไปอุดรูนะครับ แล้วก็ มันบ่คือเตาดินนะครับนี่เกือบแห้ง เป็นไม้ที่ผมตัดสดนะครับ ตัดแล้วก็มา เลื่อยไว้แบบนี้นะครับนี่ แบบเนี้ยนะครับ แบบที่เห็นเนี่ยครับ เลื่อยกองไว้ตากแดดไว้อย่างเงี้ยครับ ให้มันหมาดๆเฮาจับเบิ่งมันทรงสีเบาๆเคาะออกสีมันหมาดนะครับ เกือบแห้งบ่ได้ให้แห้งสนิทนะครับ ให้แค่มันหมาด ประมาณ 80 ถึง 90% นะครับ เฮาก็จะมาเผานะครับ นี่ครับ อันนี้คือการจุดไฟแบบ ในถังเด้อครับเนี่ย จุดไฟแบบในถังเลย เอาไม้เลี้ยงแค่ชั้นสั้นเดียวนะครับ เลี้ยงไม้แค่สั้นเดียว แล้วก็ จุดทั้งใต้เลยครับนี่จุดข้างในนี่แหละครับ เลี้ยวก็ เอาไม้เติมเข้าไปเรื่อยๆจนเต็มครับ ก็สิออกหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาชุดนี้ออกแล้วก็สิอันนี้เป็นไม้กระถินนรงค์นะครับเนี่ยไม้กระถินนรงค์ เอาชุดนี้ออกก็สิ เอา ชุดนี้ใส่อีกครับนี่ มันมาดแล้วนี่ ยังเหลืออีกครับที่ตัดไว้ยังเหลืออีกเยอะเลย อีกประมาณเป็นร้อยก็ต้นยังบ่ทันได้เอามาครับตัดให้มันหมาดๆไว้ก่อนมันจังเบานะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็รีวิวให้ชมกันนะครับถังที่ซีแล้วนะครับที่เผา เป็นไม้ไส้ ขนาดใหญ่ ก็รุ่นขารุ่นแขนนะครับ2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับก็ถือว่าทานก็สวยงามอยู่ครับนี่ สวยงามครับ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ